ต่อมาป้ายที่สิบสามนะคะ ป้ายนี้ก็ยากเหมือนกันนักเรียนตกเพราะป้ายนี้เยอะมากนะคะ ป้ายนี้เห็นไหมไม่มีลูกศรในเส้นเลยนะคะจะมีเส้นมาเจอกันส่วนมากเวลามีเส้นมาเจอกันมาชนกันพวกนี้เป็นทางโททางเอกหมดเลยนะคะอาจจะเอกตัดกันหรือว่าโทเจอเอกโทแยกเอกนะคะโทร่วมกับเอกก็มีนะคะเป็นรูปตัว T บ้างล่ะรูปตัว Y บ้างล่ะนะคะหรือว่าทางเอกตัดกันรูปตัว Y ก็มีนะคะ อันเนี้ยออกประมาณ สองถึงสาม ข้อเลยจากห้าสิบข้อนะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะคะชื่อป้ายของเขาก็คือทางเอกตัดกัน รูปตัว T ทุกคนเป็นทางเอกหมดเลยนะคะตัดกันแต่เป็นรูปตัว T นะ เนี่ย อันนี้ก็จะไม่ถามเหมือนกันว่าป้ายนี้คืออะไรป้ายนี้หมายความว่ายังไงข้อสอบไม่ถามแต่เขาจะมีมาให้เป็นทางสามแยกที่เรารู้จักนะคุณนักขอเรียกเขาว่าทางสามแยกนะคะที่เรารู้จักกันมีคันกอคันขอมาอยู่กันตรงแยกเนี่ยอ่าคันไหนได้ไปก่อนเหมือนเดิมเลย เนี่ยเขาจะถามอย่างนั้นเดี๋ยวจะยกยอดนะคะไปตรงเรื่องกฎจราจรนะเดี๋ยวเราเข้าไปว่าเรื่องนั้นกันดังนั้นป้ายนี้ไม่ต้องจำไม่ต้องใส่ใจอะไรมาเลยค่ะทางเอตัดกันเหมือนกันไม่ออกไม่ออกชื่อป้ายไม่ออกเลยว่าเจอป้ายนี้ต้องทำยังไงแต่จะออกเป็นลักษณะคันกอคันขอมาเจอกันแทน อ่าป้ายนี้ก็แค่รู้ไว้นะคะว่าชื่อทางเอกตัดกันรูปตัวทีแต่จะถามส่วนมากแล้วยกป้ายนี้ขึ้นมาก็ถามว่า ป้ายนี้หมายความว่าอะไรก็คือเป็นทางเอกตัดกันรูปตัวที เท่านั้นนะคะ โอเคป้ายที่สิบสี่อ่าป้ายนี้แหละออกข้อสอบนี่บอกจั่วหัวไว้ตั้งแต่ต้นเลยทำไมต้องจั่วหัวจะได้มีสมาธิฟังเยอะๆนะคะ ป้ายนี้ชื่อป้ายทางโทแยกจากทางเอก ไปทางซ้าย ซ้ายขวาดูยังไงเราหันมาปุ๊บใช่ไหมคะเจอป้ายนะคะเวลาเจอข้อสอบนะ ครูน่าจะบอกนักเรียนเสมอค่ะว่าไอ้เส้นที่ตรงๆอ่ะ อ่าเส้นที่ตรงๆนะคะให้เปรียบว่าเป็นต้นไม้หนึ่งต้น อ่าเส้นที่ตรงๆคือต้นไม้หนึ่งต้นนะคะหลังจากนั้น ไอ้เส้นอื่นที่มันมาชนกับไอ้ลำต้นเนี่ยค่ะหรือว่าเส้นอื่นที่มันงอกออกมาจากลำต้นเนี่ย นั่น คือกิ่งไม้กิ่งก้านสาขาที่มันแผ่ออกมา ดังนั้นตัวไหนที่มันเป็นเมนหลักของต้นไม้ก็คือลำต้นถูกไหมคะตรงนั้นแหละคือทางเอก ส่วนไหนที่มันมาชนน่ะหรือว่ามันแยกออกนะคะเปรียบมันกิ่งไม้หมดเลย ก็คือออกมาจากตัวหลักออกมาจากลำต้นตรงนั้นแหละเป็นทางโทกิ่งก้านสาขานะ ดังนั้นก็แยกง่ายๆค่ะหาเส้นที่มันเป็นเส้นตรงก่อน เส้นที่มันไม่ได้แยกออกไปจากเส้นไหนเลยค่ะเป็นลำต้นของเขาตรงๆขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย นั่นแหละทางเอกก็คือลำต้นนะคะส่วนไอ้เส้นที่มันพุ่งออกมาจากไอ้เส้นที่มันยาวๆนะอ่าพุ่งออกมาไม่ว่าจะมาทางซ้ายทางขวาออกเป็นแฉกๆออกไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือโทหมดเลยนะคะแยกอย่างนี้นะ ดังนั้นป้ายนี้ก็เลยชื่อป้ายนี้เลยค่ะเห็นไหมทางโทแยกจากทางเอก ไปทางซ้ายนะคะเห็นไหมทางตรงๆคือลำต้นพุ่งออกมาทางซ้ายของลำต้น ก็คือทางโท ซ้ายขวาก็ดูว่ามันแยกออกไปทางไหนของลำต้นนั่นแหละค่ะก็ทิศทางตามนั้นเลยนะคะ ป้ายนี้ออกข้อสอบเขาจะถามเราว่ายังไงนะคะเขาจะถามเราว่าเมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรเมื่อมีคำว่าควรปฏิบัติดังนั้นขึ้นต้นต้องอะไรคะให้ขับรถช้าลงถูกไหมเพราะข้างหน้าเราเจอทางแยกนี่ อ่ะแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังนะคะเพราะข้างหน้าจะเป็น ทางโทแยกจากทางเอก ไปทางซ้ายนะคะ keyword ที่เราต้องจำจำภาพนะเราจำได้แล้วใช่ไหมแยกทางซ้ายใช่ไหมคะเลือก choice นะข้อที่มี keyword คำว่า โทแยก เอก ทางซ้าย จำอีกอย่างนึงก็คือ เอกแยกเอกไม่มีมีแต่เอกตัดกัน โทแยกจากโทไม่มี เอกแยกจากโทก็ไม่มี ดังนั้น choice ที่เราจะเลือกได้นะคะถ้าเป็นทางโทกับทางเอกมาเจอกันต้องโทขึ้นก่อนเสมอ แล้วต่อด้วยเอก วิธีการตัด choice เลยถ้างงจริงๆโอ้ยจำอะไรไม่ได้ติวไปงงไปหมดแล้ว เจออย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมคะมาแล้วไอ้โทเอกที่กังวลอยู่เนี่ยเจอสามข้อเลย ข้อไหนขึ้นมาโทแยกจากโทตัดทิ้งไปก่อนขีดทิ้งไปเลยนะคะเอามันขีดไม่ได้มันทำในคอมก็คิดว่าข้อนี้ฉันไม่เลือกข้อนี้ฉันไม่เลือกพอไปดูอีกข้อหนึ่งเอกแยกจากโทไม่มี โทต้องขึ้นก่อนนะคะโทต้องมาก่อนเอกการเรียนเห็นไหมปริญญาโทต้องมาก่อนปริญญาเอกทางแยกก็เหมือนกันโทมาก่อน อ่ะโทแยกเอกไปทางไหนก็ดูว่าไอ้กิ่งไม้มันงอกไปฝั่งไหนของลำต้นก็คือทางนั้นอันนี้ออกข้อสอบนะอ่ะสรุปใหม่นะคะเขาจะถามว่าเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรก็คือให้ขับรถช้าลงเพิ่มความระมัดระวังเยอะๆนะคะหลังจากนั้นก็คือข้างหน้าเตือนเราว่าเป็นทางโทแยกจากทางเอกไปทางด้านซ้าย keyword จะไม่ง่ายโทแยกเอกทางซ้าย นะคะ โอเค ป้ายที่สิบห้านะคะป้ายเตือนเรื่องนี้นะหน้าตาเหมือนกับป้ายเมื่อกี้เลยนะคะก็คือทางโทแยกกับทางเอกเหมือนกันนะคะโทแยกจากเอกไปทางด้านไหนตรงกลางคือลำต้นถูกไหมเส้นตรงๆที่เราคุยกันนะคะหลังจากนั้นแยกออกไปจากทางขวาของลำต้นถูกไหมก็คือโทแยกเอกไปจากทางด้านขวานะคะ อ่าคำถามที่จะถามเราได้ก็คือเมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เหมือนกันเลยค่ะกับเมื่อกี้เจอทางโค้งถูกไหมเจอทางแยกให้ขับรถช้าลงแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางโทแยกจากทางเอกไปทางด้านขวา keyword ค่ะที่เราต้องจำโทแยกเอก ทางขวา อืมเจอป้ายนี้นะจำป้ายไว้แยกทางขวาโทแยกเอกทางขวาเพราะเรารู้กันแล้วว่า โทมาก่อนเอกปริญญาโทมาก่อนปริญญาเอกห้ามสลับโทกับเอกข้อไหนสลับโทเอกเอามาปนเปกันมั่วไปหมดเลยไม่ได้เป็นโทแล้วไปเอกตัดทิ้งให้หมดนะคะ ข้อนี้ออกข้อสอบนะคะ ข้อที่สิบหกยากขึ้นไปอีกค่ะโทกับเอกมาอีกแล้วดูป้ายนี้นะ เห็นไหมคะมีลำต้นหนึ่งต้นอยู่ตรงกลาง แล้วมีแฉกออกมาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ่ะซวยแล้วคราวนี้โทแยกเอกไปทางไหนอะ อ่ะทางโทมีกี่เส้นตอนนี้เรารู้แล้วมีสองเส้นแต่มันอยู่คนละฝั่งกันเห็นไหมคะไออยู่คนละฝั่งกันอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าเยื้องกันนี่คือ keyword นะคะชื่อป้ายนี้ ชื่อป้ายทางโท แยกจากทางเอก เยื้องกัน เริ่มซ้าย อ้าวแล้วเริ่มซ้ายดูยังไงนะคะเหมือนที่ครูณัฐบอกเห็นไหมขับไปตามเส้นดำๆนี่คือถนนลาดยางที่เราขับอยู่ เจอทางโทฝั่งไหนก่อนคะนี่มันแยกไปทางซ้ายก่อนถูกไหมเออแยกไปตามทางนั้นก็คือมันเริ่มซ้าย จำแค่นั้นนะคะไม่ต้องจำอีกอันหนึ่งนะคะจำอันแรกที่เราเจอตอนที่เราขับไปตามถนนดำในป้ายเลยนะคะข้อสอบจะถามว่าเครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร ถามว่าหมายความว่าอะไรไม่ได้ถามว่าขับยังไงดังนั้นตอบชื่อป้ายไปเลยค่ะ ทางโทแยกจากทางเอกเยื้องกัน เริ่มซ้าย keyword จำอะไรถ้าเจออีสองเงี้ยอย่างนี้นะคะเริ่มทางไหนดูให้ดีก่อนนะหลังจากนั้นไปหา choice ค่ะ แล้วเลือกเยื้องกันเริ่มซ้าย keyword แค่นี้ choice ไหนมีคำว่าเยื้องกันเริ่มซ้าย ตอบข้อนั้นนะคะ ข่าวดีอันนี้ออกข้อสอบนะคะ อ่ะมาข้อที่สิบเจ็ดนะคะป้ายที่สิบเจ็ดกันเลยหน้าตาเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย เห็นไหมคะว่าไอ้ทางโทที่มันงอกออกมาจากลำต้นอ่ะ มันเริ่มไม่เหมือนกับเมื่อกี้แล้ว ถูกต้องค่ะมันแค่สลับซ้ายกับขวาเท่านั้นเอง ดังนั้นเขาก็จะถามเหมือนเดิมเลยเครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร อ่ะแล้วก็ตอบเลยค่ะทางโท แยกจากทางเอกเยื้องกันเริ่มขวา เออตอบเท่านี้เลยนะคะ keyword นะที่เราต้องเลือกใน choice นะคะไม่มีอย่างอื่นมาหลอกถ้าข้อไหนมี choice มาหลอกหรือว่ามันเหมือนกันครูณัฐจะบอกแต่ถ้าข้อไหนที่ครูณัฐบอกว่าเลือกข้อนี้ตอบแบบนี้หาคำนี้คือมันจะมีแค่ข้อเดียวนะคะไม่ต้องจำเยอะนะอ่า keyword ดังนั้นเจอป้ายนี้หา choice ที่มีคำว่าเยื้องกันเริ่มขวา ออกข้อสอบนะคะข้อนี้นะเอามาออกข้อสอบด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราดูป้ายต่อไปนะคะป้ายที่สิบแปดนะคะ อันนี้ขอ เอ่ออธิบายเป็นคู่เลยแล้วกันนะคะสองป้ายมาคู่กัน ลักษณะนะคะก็คือป้ายให้เปลี่ยนช่องทางจราจรไอ้เส้นดำๆที่แบ่งกึ่งกลางของป้ายค่ะก็คือการแบ่งช่องทางจราจรนะแบ่งเลนขวาแบ่งเลนซ้ายนะคะแบ่งหลักแบ่งขนาน ก็คือให้คุณเปลี่ยนช่องทางเปลี่ยนช่องจราจรได้ไม่มีอะไรบังคับคุณเปลี่ยนจากขวามาซ้ายซ้ายมาขวาได้ตามป้ายนะคะอ่าเพราะฉะนั้น ข้อนี้ถ้าเจอส่วนมากก็จะถามว่าป้ายนี้หมายความว่าอะไรก็คือตอบชื่อป้ายเลยค่ะ เออก็คือให้เปลี่ยนช่องจราจรได้ ตอบแค่นี้ แต่ไม่ออกข้อสอบ อันนี้ไม่ออกไม่ต้องจำนะคะรู้ไว้เฉยๆป้ายนี้ไม่ออกข้อสอบนะคะแต่ให้รู้ว่าถ้าเราขับไปแล้วเจอป้ายนี้เราเปลี่ยนช่องจราจรได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแต่ไม่ต้องเอาไปใช้ในข้อสอบเพราะไม่ออกนะคะ